สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรสองตัวรูด ในงวดประจำวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะของงวดประจำวันที่ ยี่สิบสาม นะครับผม สำหรับวันที่ ยี่สิบสาม แอดมินให้อยู่ที่ ศูนย์ กับ สอง นะครับผม ก็มาเฉพาะ สอง นะครับผม มา ห้าสอง ในรอบเฉพาะกิจ แล้วก็ สองแปด แปดสอง ในรอบปกตินะครับผม แล้วก็ในรอบ วี ไอ พี นะครับผม สำหรับกันนะครับผม แอดมินให้ อยู่หนึ่งตัว เก้าเจ็ด มาในรอบพิเศษ สำหรับสามตัวนะครับผมเข้าโต๊ด แอดมินให้อยู่ที่ หนึ่งสองแปด ออก หนึ่งแปดสอง นะครับผม สำหรับแนวทางก็เข้าสี่น้อยนะครับผม ก็แสดงความยินดีกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ ยี่สิบสี่ ชอบก็ค่อยตามนะครับผมแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม จะให้อยู่ที่สองนะครับผมแล้วก็สี่ สองมีสองหนึ่ง สองสาม สองสี่ สองห้า แล้วก็สองเจ็ด สำหรับสี่นะครับผมมีสี่หนึ่ง สี่สาม สี่ห้า สี่หก และก็สี่เจ็ด สำหรับชุดกันนะครับผม เป็นศูนย์ห้า สำหรับเบิ้ลนะครับผมมีหนึ่งหนึ่ง สองสอง สี่สี่ ห้าห้า แล้วก็เจ็ดเจ็ด สำหรับสามตัวนะครับผมมีหก สองหนึ่ง สามสองห้า สามสี่หนึ่ง แล้วก็ศูนย์สี่สาม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ